โอ้ยจะทำท่าบ่ฮู้หลายบ้านเจ้านั่นบ่พัฒนาถนนก็บ่ลาดยาง
ไปมาหาสู้กันได้อยู่เด้ล่ะ
ไปก็เป็นอย่างๆสั่นล่ะมีแต่ขี้ตมถนนบ้านเพิ่น
มีขี้ตมก็ผู้ใดติดตมในอยู่จักเดียวไหม
มาเบิ่งตัวอย่างเอาเมืองไทยเด้อ
อิหยัง
โอ้ยถนนนี่ว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นจักขึ้นจักลง
เฮ็ดหยังหลายแท้
ทางด่วน
ไม่หยังด่วน
โอ้ยเจ้าจะปึกหลายอ้ายบ้านเฮาเอิ้นทางฟ้าว
เออแม่น
ฟ้าวไปฟ้าวมาอั่นติ
เออ
สิฟ้าวหยังก็ดอกกระเดียแท้
ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกขึ้นทางด่วนไปมันก็ฮอดไวบ่ติดไฟแดง
โอ้บ่มีไฟแดง
เออ
บ่ข่อยมามันคือบ่ฟ้าวให้ซั่น
เสียเงินบ่ล่ะ
บ่เสียเงินสมัยสิขึ้นทางเส้นนั้น
เนี่ย
ขึ้นไปแล้วรถก็บ่แล่น
เป็นหยัง
มืดอื้อคือจะว่ารถผู้ใดตัวรถผู้ใดต่อก้นกันอยู่เทิงหัน เลยบ่ไปบ่มาเด้นี่
รถติด
ติดแล้ว
ติดอยู่ไส
ติดอยู่หม่องทางฟ้าวทางด่วนหม่องจะว่านี่
เฮ้ยติดก็ติดแบบฟ้าวๆเดือนๆนี่ล่ะ
แย่จึงสั่งก็มาอ้างเขา จะไปสั่งหาสิแตกยังฟ้าวมาติดเพิ่นนี่แหม
ใครกูบ้านเจ้าก็แล้วกันนะ
ใครยัง
ตะลิงโขงเฮาสิพังเหรอ
หัวเจ้ามันสิพังเฮาก็โจมเฮือนเฮาออกกันตัว
โจมท่านบ่เอา
เพียงสิบ่ทันเฮือนบ่หลังใหญ่ๆกว่าเถียงนาน้อยเดียวนึง
โอ้ยน้ำมันท่วมวึบขึ้นข้าวเดียวเด้
ท่วมเฮาก็ลอยขึ้นตัว
เอาเด็กน้อยลอยน้ำเป็นบ่
เด็กน้อยลอยบ่เป็นของมันโฟมใส่ขี้เทแลเดี๋ยวก็ฟูขึ้นน้ำน้ำลงมันก็ลงน้ำตัว
โอ้ยมันสิไหลหนีที่
เสือกลามไว้คือวาวนี่ที่เกิดเป็นคนยะตะปึกเลยที่
โอ้ยอยู่ยากอยู่แค้นเป็นจักไปอยู่หยัง
ไม่พูดได้ว่ายากว่าแก่นนะเพียง
บ่มาเบิ่งตัวอย่างกับเมืองไทย
แม่ง
ตึกเลยจะเสียวสูงส่ำใดเฮา
เฮ็ดหยังสูงแท้
ศูนย์การค้า
ค้าขายนี่
เออ
ขายอยู่แต่ล่างก็สิปานใด
บ่มีฟีลลิ่ง
หยัง
ขึ้นลิฟต์แก้วไปก็มองวิวไปนำโอ้ยสบาย
มักแต่ดอกสูงๆนั่น ยามมันงวยลมมาละเอิ้นหาแต่หลวงปู่คูณซอยหลานแหน่ซอยหลานแหน่ ปานว่าหลวงปู่คูณสิมีเวลามาอยู่ตึกโลด หลวงปู่เพิ่นละนั่งอยู่วัดบ้านไร่ด้านขุนทดปุ่นนั่งย่องย่อซ้ำ
เออ
เที่ยวแต่มุมมือมุมเว้นปวดแข้งปวดขาพ่อล้มพ่อตาย
นั่น
รบกวนแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่น
รบกวนยัง
สิสูบยาก็บ่ได้สูบยาได้ค่อยแต่ญาติกินยาแล้วเลยเนี่ย ข้ามาฮอดปีใหม่คือกันบาทน้อยๆซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้น้ำมนต์ เฮ็ดบาทซ้ำกันกับองค์กอซ้อๆนี่
โอ
อยู่หน้าศาลากลางโคราชนั่นแหม
้ โอ้ยมาสิคืนเฮ็ดน้ำมนต์ได้เฮ้
ยู่เราขึ้นจังซี่แม่เกิดข้าพาดหลุดลงมาให้จะได้ผู้เฒ่า
เออแม่นแล้วเนาะ
โอ้ยจะสิเว้าหลาย ลูกศิษย์เพิ่นหลายทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นแสนเป็นล้านไปเฮ็ดน้ำมนต์บาทน้อยน้อยๆศิษย์สามเทื่อก็เหมือนระบบขันไต่เทียนเฮ็ดใหม่บ่
เตียง โอ้ยกระเทือนแล้วกับเพียงไว้เรานั่งเฮือจะไต่เทียนลงไฟน้ำล้นโลดซั่น
บ่ขันตักขึ้นมาหดบ่
บ่ต้องตากที่ลงอาบให้อาบมันล้นตัว ซุ่มขี้คาดจังเจ้านี่ก็หัวจุ่มเหลนคือเป็ดนี่เบียง8 ปีก็บ่อาบน้ำไม่ช่าง
ทางบ้านเขาหลายเจ้านั่น เขาไหว้หาบารมีหลวงปู่เพิ่นมากลุ่มมาหุ่มมาซอยมาเหลือ
โอ้ยหลวงปู่เพิ่นก็เข้าข้างแต่คนเฮ็ดถือก
ถือกปะนี่ละ
ถือกตึกเจ้าสมาสีลม
มันงวยเว้ย
เฮ้ยน่าสร้างเขียนแป้นเขียนแบบเขาเฮ็ดถือกเบิดเจ้าของบ่เฮ็ดน้ำแบบน้ำแป้นเขา
เป็นหยัง
บอกว่าเหล็ก8 หุนเด้อพาเอาเหล็ก4 หุนใส่ไหม
ต่างเว้ย
พร้อมเพียงเฮ็ดหน้ากันมันก็กินปูนกินหินกินได้กินเหล็กมาสร้างย่อยใช่ล่ะ
กินเก่งนี่ล่ะ
เย้
ซาบ้านเจ้ายังกินยังก็บ่เป็นกินเป็นแต่ผักตำนินเกี่ยวอยู่ขั้นหัวหั่น
แล้วเคยได้ยินข่าวว่าพักตำนินลมทับบ่ได้ตายเที่ยวบ่นี่
เฮ้ยกินบ่เก่งเหมือนเบิ่งบ้านข่อยที่ต้นบักพริกงวยตึมงวยตึมโลด
นั่นตัดไม้ทำลายป่า
เฮ้ยเว้าหลายก็ปลูกเซ่อๆอยู่ดอก
ปลูกอยู่ผู้ปลูกผู้ยาน้องกุนลุกไปน้ำก็มี ยำไปน้ำก็มี
ฉันมาซ่อมเนาะ
บ่ทันได้ซ่อมยากหรอกหูเบิดแล้วนี่ใส่นั่น แต่งานให้ดีก็ยังรักเกือพระไหม
เอา
มาว่าเป็นตาบาปแท้
ลักไปลักมาถือเกือพ่อเจ้าของทำได้เลย
คือวางสั่น
ผู้พ่อไปไหว้พระรับศีลน้ำมูนี่แล้ว
เออ
พอเสร็จพิธีแล้วลงมาหาเกือบเจ้าของกับพ่
เออ
เออ
อย่างตีนเป้าจนหอดเฮือน
โอ
เออ
พอเดี๋ยว้ลูกชายเพิ่นถือไว้ทาแล้ว
เออ
พ่อเขาได้เกือบคู่ไม่เจ้าแล้วนะพอผู้พ่อเลยเห็นบักปอบมึงเอ้ยเกือบกูต้นได้ด้ามเสียมไล่ขาลูกมัดขึ้นจนบ่ได้นอนเฮือนนี่ ไปเบิ่งฟังพุ่นบ่แรงบ่แห้งฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลย้อนว่าคนบ่ตัดไม้ทำลายป่า
อ่า
อยากกินหยังว่าซั่นจัง
คุยหลาย
มันว่ามันคุยแล้ว
อยากหยังอยากหยังอึดๆอยากกันฝนบ่ตกก็บ่ได้กินเห็ดบ้านเจ้านั่น
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยที่ล่ะบ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้เขาไปเก็บเอาหลังบ้านเช้าก็ได้แลงก็ได้
เอาเห็ดไปเสี่ยงมาหั่นติ
บ้าที่เขาปลูกเอา
เอาปลูกเห็ด
มันมีหยังปลูกกัน
ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรเขาคิดค้นเสื้อเห็ดมาจะเอาเห็ดหยังล่ะมาปลูก
เฮ็ดเอาอันติเดี๋ยวนี้
เห็ดเอาปลูกเอาได้เดียวนี่
เอา
เสียเอาเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหรือเสียเอาเห็ดหูหนู
คันเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดเห็ดหูสร้างนั่น
ไหว
อ้าวแม่นเลยเว้ยบาดเนี่ย
โอ้คือสีดอกง่ายคักแท้วะ
เออ
เฮ้ยบ่มีดอกเห็ดหูสร้างอย่าเว้าหลาย
เห็ดหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
สร้างบ่มีหูติ
มียุ่นบ่เห็ดหูสร้างมันบ่มี
เฮ็ดเอา
ว่าเศษมาหยังมันดอกใหญ่มันกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เฮ็ดก็ห่มกั้งแท่นนั่นจัง
เห็ดบ่ห่มหรือว่าสันปานอึดผนวมบ่
สร้างว่า
มาเบิ่งไก่บ้านข่อยเด้อมา
เศร้าๆจะมาคุยไก่กับซ้ำไก่บ่เคยเห็นไก่ถีบสามล้อรับจ้างหรอก
โอ้ยก็บอกว่ามันถีบสามล้อรับจ้างมีแต่สามล้อมาแกนไปขายตลาดไหนพอ
คือการกับฟังผลขันมามัดขาดูดขอปลาม่อนผลซ้ำนั่นล่ะคือกัน
บินนี่ล่ะ ที่ข่อยเว้าให้เจ้าจำเอาตัวอย่างไปพัฒนาเลี้ยงบ้านเจ้าคือหมายความว่า
สิจำมังไหน
ฟาร์มไก่บ้านข่อยเนี่ยเขาใส่เวลาเลี้ยงบ่ดนได้แค่39มื้อ
เบี่ยง เหงาหมดคอก
เงา
เจ้าของเบาใจใส่ อีหยังกะสร้างโครงการยังกะสร้างเริ่มต้นดีมากแต่คนไทยแต่ปลายนี่สวยปัญหาแง่
เออ อ่า
พอเราใจใส่แล้วว่าเจ้าของเป็นเจ้าของฟาร์มไก่พูนน่ะนั่งจุยนะคาราโอเกะพุ่น
โอ
อ่า
้
ใส่สอยเส้นซ้ำนิ้วมือนี่แม่
โอ้มาเสียนใหญ่แท้
บ่ใหญ่จะได้ลูกแห่
เอามาคือเหลี่ยมดีแท้ซั่นน่ะ
บ่เหลี่ยมจะได้ไปซุปเอาอ่ะ
ที่
เอ้ยหามือตัวมันออกอ่ะเขียวหลึมๆกัดคอเป็นตุ่มกากซากจังเขียนขากกันตัว
โอ้
ใส่เสื้อกับบ่ปิดกระดุมในโซ่ซอย
อยากโซ่วันเถอะ
อยากห้องเพ่ง
เออ
อ่า
ไปแต่6 โมงแรงพี่
โอ้ไปได้เว้นเถอะวะ
ไปจัดโต๊ะซอยเขา
เออ
อยากห้องเพ่ง
เออ
อืม
ขอไม่แน่
อืม
พอเพ่งก็ขึ้นแต่ละไซเลยพี่นี่มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาลแต่
โอ้ย เฮ้ยคือบ่ห้องคือบ่แหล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 ่
มันห้องบ่ได้มันปึก ตัวหนังสือเขาก็แล่นไว้โพดอ่านน้ำบ่ท่านสะกดน้ำบ่ท่านเลี่ยเลี่ยเลี่ยน้ำเขาตัวเพิ่น
ใช่มันมาเว้าพื้น
บ่ต้องดอกกะเก่านะเอิกตวด
น่ะ
ตวดตวด
เป็นขั้นน่ะ
พูน
ขี้ไข่เขาน้ำเล็บมือเขียวหลืมหลืมหาเจ้าสิล่างเขาไม่โจกล่างในแก้วน้ำคน
เออ
โอ
ละ
อุ้ย้
อย่างย่อยน้ำมือมันนี่เว้ยกูว่ามันคันอย่านั่งกับบ่ปาน หาแนวสิเสร็จก็ไม่มีดึงผ้าห่อโต๊ะเขาลงมาเสียทั้งไตเดียว จุยน้ำมันนั่นละ
เออ
อันเขียวๆเพิ่นกินต่อ
อุ้ย
เอ้ยอย่าบอกไปตักขี้เดียดหลาย
มันจะมาเกิดโลกแท้
ฟังข่อยเว้าก็แน่
นิสัยเพิ่น
มันแม่นมันจังสั้นหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่ใช้เวลาเลี้ยงบ่นาน39มื้อเท่านั้นละเป็นฮะเอ้า
เป็นหาขี่ขาวตาตุ่มข้อคดจ้อยก็จ้อยขี้มูกก็ไหลหูก็หนวกตอดเงี้ยก็บ่ถึก
บ่ฟังกันเว้ย เออ
ยามมื้อเช้ายังมีกระจิตกระใจขันน้ำเขาอยู่ถาปีกตับก้า หัวซักกระเทียมตายกองกันเอเล่อยู่ เจ้าของเพนนาเลี้ยงมาจากคาราโอเกะที่เขาติปิดยางมาตาฟางบ่เห็นหงมาฮอดเราเห็นไก่ตายแทนที่สิเอาไปทิ่ม ยังมาต้มน้ำร้อนถอนขนปิ้งขายอยู่เลยนี่
เออเสียเงินขึ้น
ปิ้งมันก็เนาะไก่บ่มีมันเนาะ
แม่นแล้ว
เออ
แฮมไม่จัง
โอ้ยหนอ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่
เออ
ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟาง8 ดาว
เฮ้ยเขาไม่จะหาดาว
แต่ป่านนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
อืม
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ทาแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
เออ
มันเป็นกันอยู่บ่
หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
เออ
ถือผัวบังคับไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุมดังจ้ะ
งูไหมยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
ปุ้ยแถวบอลนี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนแมงวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาไก่บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถคือไก่บ้านค่ะไก่บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียทะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บรถ
เออใครอยู่
เกือบมันหลุดมือกูหามึงไก่บ้านค่ะ ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกสะก้อนบาดยางต้อยก็ได้ยังไม่ได้ขายอ่ะ แต่ปะนักก็บ่ได้ขายจักหีบจักปิ่ง ยางกลับขึ้นมามาเห็นสินเจ้าของยันว้ายกูได้สินเฮียพะนะ
กูละ
พับปั๊บแบบหนีบเส้นตะแล่เจ้าของไก่บ้านค่ะไก่บ้านค่ะเหลียวเงาเจ้าของอยู่ในร้านเสริมสวยอุ้ยจิงโจ้ พนะเพิ่นเสียงเจ้าของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแซวเราอยู่ข้างหลังวุ่นนั่นสร้างน้อยฮันนี่บ่ทันได้ตายแต่ว่าอะไรก็ว่า
โอ้ย
นิสัย
อย่าแม่นเว้าพื้นเป็น
ไก่บ้านจ้ะ
ฟังข่อยซะก่อนสิ่งที่จำมาไปพัฒนาบ้านเจ้าคือหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยเลี้ยง39มื้อนี่หนักกิโลเคิงซะได้เยอะนี่
แม่นเราหินแหยัดปากมันสิ
มันบ่แม่นอาหารเสริม
หยัง
ไก่พันธุ์ได้ข่อยเว้าเยอะนี่
พันสิ้น
เออพันเนื้อ
พันสิ้น
เนื้อ
สิ้น
เนื้อ
สิ้นเนื้อกับเนื้อ
เนื้อ เว้ยสิ้นกันเอ้ย
ถึงทั้งสองคนนั่นล่ะ
เว้ย
แม่นละซ้ำเก่าละ
พักกะหล่ำบ้านเจ้าฮอแต่ยามหนาวแม่นบ่
เขาก็ปลูกย่ำหนาวล่ะปลูกกะหล่ำ
มาเบิ่งเมืองไทยเด้อบ่หาแต่หนาว
หยัง สมัยสิฮอ
ฮ้อนๆนี่เขาใส่ปุ๋ยเล่ง
โอ้
ใส่มันยิกมันงอไปเลยเขาใส่สารให้มันงอไปสนุกขาย
บ่
อันนี้เห็นด้วยเว้ยอยู่ตลาดมีแต่หัวสัมเพียอยู่เมืองไทยอ่ะ
บ่อึดกินบ่อึดอยาก
อ๋อมืออยู่กิน
ท่านอยู่ท่านกิน
เออ ห่วย
กินแล้วพักกันไหลตายป่ะนี่
และเอา
เอา เป็นจังไรตาย
บ่เลยตายจะได้สารพิษตัวข้างย้อนยังบ่ทันเหมือดอยู่
เอ้า
จะบ่สังเกตตัวหัวผักมดกับบ่จอนั่น
โอ้มันขิวมันเหม็น
ปานนั้นบ่ไปโทษที่ไม่หมายกวนบ้านกวนเมืองพระกระเทศปลัดคิกป้องกันในเด้อพะนะบ่วางแต่ปลัดคิกหัวนายเพื่อคิกก็บ่อยู่เด้
ไว้
เล่นก็ยังบ่เล่นกับสารพิษบ่นี่แม่
นายเพื่อคิด
คันนายเพื่อคิกบ่คักให้ผู้ว่าคิกที่
บ่มีดอกผู้ว่าคิก
สักต้นยิ้วต้นไหนต้นไม้ใหญ่ก็ปั๊มลงบากดีๆปูนการเที่ยงทั้งขาวนายกคิก
ผู้ล่ะมีหัวหน้าโยกคิกบัดนี้
ยัดเยียดความตายขากันทั้งอ่อนยันจะบ่ได้เงิน สิ้นไว้สั่น15มื้อยังตัวเขาสดตาของสดสด
สดตัวใส่ตู้เย็นเว้ย
ถิ่มลงแป้นปก
เออมันแข็ง
โอ้โห
แช่น้ำอยู่2 ชั่วโมงยังบ่ทันแล้วอยู่ไหม
เออ
ไฟซองลงแดงจึงครึ่งผู้ซื้อก็ซื้อเลยแล้วยางวิลั่นแหลกอดตอดอยู่
เออ
เพียแล้วจังปิงนี่ลุดมือถือขี้ดินเหม็นไปแปดกุมเหม็นก็เหม็นแบบสดๆดอกที่ว่าอยู่ <laughs> นิสัย ไก่บ้านจ๊ะ ซ้ำสิกินเห็ดซ้ำมาสีเสียงเนาะจอย
อดว่าในไอ้ ว่าแม่นเว้าใส่กันเฮ็ดเพาะเมืองไทยดอกซ้ำปมือไปหาจิ้มน้ำโคกน้ำปลามัดมือจะว่าสินซอยกับบ่ได้พ่อต้มพ่อแจง ฟังเล่าบ่ได้เข่าโคกเข่าปลาด้วยครับทกขาลงคันไดไปบ่ระวังตำเห็ดเพาะลมหัวแตกตาย
พูน
ปืดไปอย่างเนาะ
บ่อึดบ่อยาก
เมื่อมันคุยบัดนี้
บ่มันคุยเด้ครับอยากให้เห็นนกคุมบ้านทุกข่อย
โอ้ยนกคุมสั่งมาปั่นละอย่างไหล
โอ้ยตัวซ้ำหานพุ่น
โว้ย
พูดแล้ว
ซ้ำลูกไก่ยังสิลงเสือเนี่ยเว้ย
เนี่ย
เอานี่ขนาดตัวน้อยมันเนี่ย
นั่นเออ
ตัวใหญ่มันค่อยขี่ไปหน้าซุมือ
วุ่นมึงกันเบ้าบัดนี้
บ่เสียอีกคันเฮาเว้าน่ะ แก้เขาแก้น้ำบ่ได้ใส่รถใส่ล้อได้เด้
ใส่ยัง
นกคุมแล้วแก้ให้
มันสิแค่เป็นบ่
ก็ข่วงห้องข้อต่อห่วงตาเนาะมันก็ตอดได้ไม่ตรงๆใส่กระตาไปบินไปเทใส่เรา
พูนล่ะ
ย่ำฝนตกมาจักกบจักเขียดจักปูจักป่าจักอึ่งขึ้นมานั่งนอกซ่านคุยนะเฮาเสย
สิมาให้หยัง
ถ้าเบิ่งโทรทัศน์น้ำคนนี่นะ
โอ้ย ก็ต่างบ้านเขาไล่การหยังมันสิเป็นตะเบิงแท้
รายการมวยเนี่ย
ว้ายแค่นี้ก็ฮู้ว่าตัวล่ะ
ตัวหยังอ่ะ
โทรทัศน์ประเทศลาวบ่มีมวยข่อยยังฮู้
เอากระเบิดเบิ่งฟังไทยพี่แล้วเนาะ
นั่นบ่เมืองไทยอ่ะ
โอ้ยคันขี่ที่กับพาขมาห่อไว้รถ เบิ่งผู้เดียวคือกันนะหุ้มตาแดงนะมิมตาปีนอยู่หั่นหูสร้างว่า
ก็บ่ว่าขี่ที่ไหนพอมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกส่งขึ้นดาวเทียมเทียมกระจายทั้งเสียงทั้งภาพทั่วโลกเขาเบิ่ง
เห็นมาตัว
โอ้
เขาว่าส่งขึ้นไทยโค้งไทยโค้งมันเฮาเบิ่งขึ้นไล่ๆเนาะ
เขาส่งไก่
มันไกล
เครื่องรับจะบ่ดีเว้ย
บ่ดีจะได้ซื้ออยู่ฝั่งไทยนี่
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่หนองคายหั่น
แบบใด
ก็ย่างดีแล้วสีแหม
สีหยัง
ขาวดำพุ่น
โอ้ยเมืองไทยเขาบ่ใส่ละขาวดำเขาโยนลงของเมื่อล่ะ
แหน่มาตัวขายกัน
ต้อง super color remote control
นี่ละมันมาโหมดนี่เราก็สิได้ซื้อนั่งกดเอาโลบแต่กดจนโป้มือบุ่ม บ่มีหูขึ้นย่างไปบิดเทียงตับม่องขึ้นพุ่น โอ้ยหามันก็สนได้สั้นยกแรกพอดีพอดีนักมวยเขาแป้ง อยู่จังสีนักมวย
เอ้า
คือเป็นจังซั่น
มันคือเป็นจังซั่น
หูมันลม
โอ้ย
เวทีบิดอยู่จังปั่นผาขมานี่
นั่น
ว่าถนนจะว่าแม่งหยังต้องแม่งหยังไรกัดกันเต็มหน้าจออยู่14 นิ้วแล้วเห็น8 นิ้วนึงไหม
ไอ้เครื่องรับเจ้ามันบ่ดี ภาพมันก็ล่มแล้วจะเบิ่งผู้ใดโศก
เขาใส่ศก
บูดแต่โบราณยังเอามาเว้าอยู่
แน่
คันสันเมืองไทยซกมวยอยู่พี่ออกโทรทัศน์เมืองลาวก็เปิดโทรทัศน์เบิ่ง
เบิ่งอยู่พุ่นแล้ว
<laughs> บ้านว่าละบ้านพี่เมืองน้องเนาะ
พึ่งพาอาศัยกัน
แมนตะขี่รถยังข้ามสะพานไปหากันเด้อคันสันเมืองไทยหมุนลอตเตอรี่เมืองลาวก็ซื้อเบอร์
มวนกบหรือผู้มักเล่น
น่ะ
<laughs> ข่อยบ่มักเล่นดอกคันซื้ออีดีโลดข่อย
เห็นไหมซ้ำเก่าเด้พี่ซ้ำเก่า
บ่ อันสะพ่อแม่ยายนาคแฟนเพ่งข่อย
เป็นยังอีก
คนจังหวัดร้อยเอ็ดเหรอเราโทรศัพท์ยืนยันมาว่าอันเมืองลาวก็ซื้อเบอร์เมืองไทย คุณนพดล
สายเกือบขาดสิ
สายเกือบบายสิไปขาดเท่ยัง
มื่นลมเลย
<laughs> มันบ่แม่นสายเกือบขาดเด้อ
ยืนยันยันแห้งหลายมื่นลมซะแล้ว
มันบ่แม่นใส่เกือบขึ้นโพ้นนี่เดี๋ยวนี้
คนละยืนคนละยัน
เขายืนยันคือรับรองมานะว่าเมืองลาวก็ซื้อเบอร์น้ำไทยนะคุณนพดลฉันไปนอนอยู่เวียงจันทน์2 คืนมือเพิ่นเปิดสะพานเราฝันว่านพดลเอาดนตรีเพชรพิณทองไปเล่น อายุเท่าไหร่ละปีนี้เราถามข่อยพ่อข่อยบอกอายุไปซื้อเบอร์เราถือยังว่า
นั่นเห็นว่าล่ะก็ไปฝันคิวย้อนนอนอยู่ฟังเล่าตัน
แหงคุยตืมเข้าไปอีก
มันคอยคุยนอนอยู่ฟังไทยมีโอกาสฝันบ่
เป็นยัง
บ่รับนี่แล้ว
เป็นยังสิบ่หลับ
รับได้จะได้หนวกหู
มันสิหนวกหู
ดึกเดือนเที่ยงขึ้นตี 1ตี 2ลูกหลานแทนที่ที่พักกันรับก็นอนยังบ่นอนอยู่
เป็นยัง
เนี่ยคนไทยมีแต่คนรวยๆนี่แล้วล่ะ
เออ
มีเงินหลายก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่แข่งกันแล้ว
แข่งเลย
เขาบอกว่าค่อยๆนี่เพียงบักหลารถเจ้าตีมันว่า
คือเอ้ย
ข้าสักง่ายไปบอกไม่ในเพียงถนนหลวงตัวมันว่า ข้างนอกขี่คานว่าน้ำปิดประตูปั๊บบ่มีผู้เบิ่งง่ายมองแล้วเลยเบิ่งก๊อกแกลกแอะ
ไปเลย
ก๊อกแกลกแอะ เหลียวไปจะไว
โอ้กวักมือคนมาซอย
มือจะได้คือมีเกือบ
คือแน่
เขาจะว่าไปซอยมันแต่แม่พ่อใหญ่โยกซอยมันยัง รถมันตัวว่าท่านบอก
ซอยบ่ได้รถ
ถึกแล้วถึกแล้ว
ข้าสักก็ไปโจมมันออกจากทางในเพียงโยถนนหลวงผู้ใดก็มีสิทธิ์ลมใช่ได้หมดนะว่าท่านว่า
ไปรถมัน
แมนแมนแมน
แม่นแม่นแม่น
ย่ำเมื่อเช้าเห็นแต่แแต่อยู่วัด
ว้ายแมนเซ็ตข้อหักตาย
มาเหลือแล้ว
อยู่ฟังปุ่นบ่มีแนวรบกวนมันก็ฝันคิวตัว
ห่วย อีหลีนบ่ไม่นิ่งหนองเจ้าบ่ฝันในบ่ซั่น
จนบ่ได้นอนเนาะ
เอ้าคือบ่นอน
ข้าฝันเอา
คือโอ้ยสิฝันยามใดคือบ่ฝันยามนอนเนาะ
ว่าแต่หัวถึกหมอนเห็นเมื่อปูสังกะสายาสังกะสีมุนี่
แล้วพ่อลุงโรบิเนียมาบ่
หลานหอนมักจกมุนละ
โอ้ย
สั่งซอให้
<laughs> แก่ความฝันข่อยฟังในนะซั่น
เสียแก่อยู่ตีเด่น
อันข่อยสิซื้อน้ำเจ้าฝันคันว่าทั้งพุ่นฝันคิวข่อยก็อยากรวย
เมื่อคืนนี่ข่อยฝันว่าจังสี่ตัว มักตัวได้ทุ่มเลย
หาแล้วทุ่มรถเจ้าเขาเป็นพี่บ้าน้ำเจ้าดอก
เนี่ย มาซื้อน้ำข่อยฝันคือมาบอกก็แก่ความฝัน
ฝันกับฝันปวดฝันฝ่อฝันลวงฝันเลยจังสิซื้อบนใด
ดีตัวข่อยลูกกวน คำบุลูกกวนเห็นเหมือนละซุ่มโรงงานตุ๊กตาโรงแรมโลเย็นภาษาหรือแก๊สระเบิดบุนี่ข่อยขี่ข้านเว่าน้ำลุกขึ้นหัววิดหมอนแจ้งวะแล้วตอน
ลัดสิให้คอยซื้อตัวใดล่ะบัดนี้
เอาก็แล้วแต่เจ้ามากแล้ว
คันว่าเฮียแขวจัดมวยชิงแชมป์เนตรน้อยเสียแต้มถูกมันผลอย่างจังพุ่มพ่วงก็มาหั่นนี่ก็มาจักสิซื้อผู้ใดบัดนี้
ซื้อผู้สุดท้ายดิ
ไผ
พอสลิดนี่
พอสลิดปิดงานเหตุการณ์จังเศร้าได้เลขยังลีพอสลิดนั่น
จอยบอกเพิ่นบอกเพิ่น
โอ้ปึกคือเจ้านี่ก็ยังอยู่เนาะ
อย่าไปคุย
ฮันละซื้อในเจ้าผู้เพิ่นปองพอสลิดปิดงานเลขยัง92บ่
บ้าที่สะกะซีลิตกะ3ปิดกะ8 4 3 8ฟาดเบิ่งแม่
บ่ถือแต่หมู่หนึ่งวะ
อยากซื้อเลขเขาก็สลาดได้ที่
สลาดยัง
ซื้อดักหน้าดักหลังทั้งโต๊ะทั้งเต่งทั้งนางยองย่อมันทีนี้มุมบ่
พูดล่ะ สมบูรณ์รวยเนาะพนังยองย่อซื้อเลข
ผู้ใดรวย
เจ้าหันละ
ไผว่า
ซุ่มสามหล่ออยู่ขอนแก่นมื้อนั้นข่อยไปแวะอัน ขับรถผ่านขอนแก่นไปอยู่สามเหลี่ยมหั่นแหล้ว
บ่
เปียง
รถกินกาแฟน้องก็ไปรถว่าโอ้ยคันไผอยากรวยเฮ็ดคือเท่านิ่งหน่องเด้อ นั่งย่อๆซื้อแล้วถือเอาถือเอาว่าซั่น
เจ้าหลงเสียเขาอยู่ติฮะนี่
ข่อยก็ว่าสิเฮ็ดนำแล้ว
บ้าติข่อยคุยซื่อๆว่าแต่ข่อยเล็กเท่านี้กับบ้าเลขคือกัน
เอาไป เอาบ่อยากข่อยซื้ออย่าหมุนติ
รัฐบาลมันหมุนซื้อเลขรัฐบาลบ่แม่นมาซื้อหวยใต้ดิน
แน่
มีแต่เจ้ามือกินเจ้าแล้ว
เจ้าก็จะมาฝันบอกข่อยที่
ความฝันนี่บ่เป็นตาเพิ่งเสียนอนน้ำเมียซุมื้อฝันว่าได้กอดแมวก็มี
มาสั่ง
ผู้บ้าเลขเขาว่าคักๆฝันเห็นหมูตีเป็นหาฝันเห็นหมาตีเป็นซีฝันหมูนั่นหมูนี่ตีเขาเสียแต่เบือ
ธรรมดา
เพิ่นปัญญาว่าเพิ่นฝันคิวตูดเฮียนตูดหน้าใส่บัตรมันออกมาไกลกันคนละโคกเห็นแต่ผ้าเมียไพ่ถุงปุ๋ยขวมทงไวๆแล้ว
มาบ่อยู่บ้าน
อยู่จะได้เขายึดหรอแหม
โอ้ยเว้ยอย่าไปว่ากันคนเอาตัวมีความหวังก็อยากรวยแน่เนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าบ่เคยบอกอยู่สองสลึงอยู่ฝากน้ำจะเฝ้าเอาขนิ่งหาสตางค์แดงมามือคอยกำมาไว้
โมโบราณบอก
จงพอใจในสิ่งที่ตนมีคติโบราณ
เป็นหยังเสีย
ไฟดูดบ่
เฮ้ย ปอบเขาบ่
เอ้า
คอยเป็นหยังไง
คือแน่
ห่วยเขาเผาเลยตัวสนะ
โอ้ย บ่จักสิปัวเด้อฉันเจ้าของเป็นหยังยังบ่หูเมื่ออยู่วะนี่แม่
โอ้โหคือพ่อแล้ว
เป็นนั่นเป็นนี่เขาเนี่ย
บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
น่าขาดการพักผ่อน คือว่าไปหาหมอ
ไปหาหมอหมอก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งเอายาไม่กิน2 ห่อ
อาการเป็นไหน
นางเทียงทีรีมัดขึ้น
โอ้ย บ่นอนอีก
ปาดโลกจะได้มาสั่งดื้อยา
มึนให้
เสียเงินซื้อยาทิมซื่อๆจะไปหาเสียเงินซื้อยาซั่น
เอ้ามันสิได้นอนคันบ่ได้ซื้อกินยา
เดี๋ยวจากนอนเขาก็ซื้อสุดนอนมานุ่งตัว
แม่นใส่สุดนอนนอนเลยสบาย
โอ้ยซื้อมานุ่งพอแห้งหรอ
เป็นไง
ผ้ายางมัดขึ้นเลย
โอ้ยบ่นอนอีก
บ่มันซื้อถือสุดยางหรือป่านนี้
เอ้ามาหลายสุดเถอะบ่
เจ้าซื้ออยู่ไส
อยู่ตลาดนัด
โอ้ยเขาว่าจะไปซื้อกูส่งเขายิบเพวิตคัก
เซ็ตเลยบัด
ยังไข่ได้หยิบผิดถือสุดยาง
ฮะ
คันหยิบผิดถือสุดแลนได้แลนหมดคืน
ถือสุดนักมวยเตะฟ้าขางเฮือนมุนมาไปเลยเนี่ยหั่งคักแล้วเนี่ย
พุ่นแล้ว
มันเป็นสินะสิเว้าสู่ฟัง
ว่าเบิ่ง
ยังอีก
อันเฮือนผมไปปลูกไว้ติดกันกับบึงเลย
อ๋อน้ำท่วมบึงบ่
อ่อนซ่อน
แน่
ยัง
บ้านเขาท่วมที่ซะนี่แตกเหือบแรงหลาย
โอ้
โอ้แรง
น้องบักเก้บักเตมีน้ำตกหลองซ้ำให้หน้านี่ไหมคำมาแรงมาจักกบจักเขียดจักปูจักปลาโสก็แตกสวดสวดอยู่
มันโซเห็นหยังฮะเนี่ย
มันละว่าบ้านนี้แรงให้หนีไปหมั่งไม่แต่ไม่ไปแต่ไม่ไปแต่ไม่ไปแต่
โอ้ยอยากไล่หง
โอ้มันว่านะ
อยากไล่จนบ่ได้นอน
เออ
แปลว่ามันมาตบกินโลด
เอาแม่นี่ดิ
บางแรงเจ้าว่ากินยาติ
บ่ครับ
โรคเจ้ามันขาดยาบ่ได้
เอ้าขาดยามันเป็นหยัง
มันก็ซักคือเห็นบ่เห็นจังหวัด
เอาเขาบ่ได้ซักได้ล่ะ
เจ้าบ่ฮู้เมื่อติซั่น
อย่าไปเถียงเพิ่นเด้อล่ะคอยนั่งเบิ่งอยู่น่ะยืนเบิ่งอยู่นี่น้ำลายกำลังสิแตกปากแตกดังออกมา
เอาข่อยห้องเพลงแล้วก็เต้นเพราะข่อยบ่ได้ว่าหั่นแหม
มันคือเต้นจังซี่
เอาเต้นสมัยไม่วัยรุ่นเต้นแบบจริง
ผู้ใดเต้นก็สิติ่งมันตัวเนาะ
เนาะ
บ่แบบสตริงแหม
ห่วยจะมาเว้าสันแท้แบบติงมานี่แม่ สตริงกันนะเว้ย
แม่นบ่
เออสั่นคืออยู่สั่น
เอาเคยเห็นอยู่บ่
ไว้ก็จะออกเขาโทรทัศน์พุ่น
มันเป็นจังได
คนหลายหลายเรียกเข้าไปในจอโทรทัศน์คือเกิดกับหัวหมอนในดง
เบิ่งสตริง
หยาบหยาบอยู่นักห้องนักแสดงเพื่อแต่งตัวสมัยคือยังเนี่ย
สบายจังได
นุ่งเสียกล้ามไหม
วัยรุ่น
ถอดไม่ปั๊บอ้าวกรีดกันเลยพวกเรา
มีผู้เดียว
คนเป็นร้อยเป็นพัน มันมีเสียงตอบรับเสียงผู้เดียวนึงวะนี่แม่กรีดดังๆกันนิดหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่หนิงบอกไทย
น้องๆต้องสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
โอ้ย
ว่ามันสีเลี้ยงเขาเจ้าเว้ย
ว่าแบบกันเองค่อยพี่น้องจะได้ยิ้มกินเต็มนักแสดงไม่ได้กินพ่อค่ำก็อยู่ได้เห็นรอยยิ้มพี่น้องซื่นอกซื่นใจตัว
ความหวังดี
พี่หนิงเดไหมลงไปเห็นอย่างสัตว์
พี่น้องบนห้องนั้นมันจะมวน
เอ้าเสียเงินยังได้ห้องซอยพี่หนิงอยู่บ่
พี่หนิงก็ต้องการอารมณ์รวมการแสดงคือกัน
โอ้ยนึกว่าเสียเงินได้ฟังพี่หนิงอย่างเดียว
วายมาเบิ่งดนตรีก็จะมานั่งโศกนั่งเศร้าเห็นแต่คนเป็นโรคตับล่อมือตายตลอด เมื่อเวลาผู้เบิ่งให้กำลังใจนักแสดงมีกำลังใจร้องเพลงใส่อารมณ์ถือไม้ยางห้องเป็นกันเองก็พี่ก็ลองถามข้าวกันไป
ไม่มันลงไปน้ำอยู่บ่
มันมาไปก็ใส่ไม้ร้อยตัว
ร้อยจังได
ตัวน้อยๆตัวครอบของมันนี่ ตาเรามองจังตาตาเราค่อยผ่านมองกันอยู่นานเธอแต่ลังเข้าตาดูเธอจะงามนักชวนเขาไปทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
เต้น
เอาเกือบออกโลดบ่
โอ้ยเมื่อแล้วหูเมื่อแล้ว
หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
มันเป็นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกไว้มันซัก
ซักจะได้ผู้นึงเต้น
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ว่ามันดิ้นตายเว้ย
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนเบิ่งกันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงล่ะเนี่ย
บ่
ตกใจเว้ย
นี่แหละคู่แข่งไมเคิลแจ็คสันน่ะ
คือวางสั่น
โดดขึ้นทั้งตีละกาเสียวจักรอบเสียวที่ลงหอนดินนั่น
อ๋อ
ไมเคิลมาถือชิงไข่พิษอากาศเจอหนิงนี่ตัว
ที่
เปียงยางมันกลับเมื่อบ้านก็เจอหนิงนี่แล้ว
อ๋อย่านเจ้า
ยิ้มพลาสติกบน
ยิมนาสติก เอาไหมสัตว์เอาไหม
คือบ่เต้นได้
มันมีอารมณ์
ใส่อารมณ์อยู่บ่
ยามเขาสิตั้งใจเต้นมาหามไว้
หามไว้
ยามเขาเลิกล่มสั่ง
สั่งเลย
มันมาร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่ ขั้นแมนกับแมนมาสั่งยามเขาปิดร้านไว้
โอ้ เต้นก็เต้นแห้งโพดเบิ่งผมเพิ่นพุ่นน่ะ
อุ้ย
เสียอารมณ์
พี่หนิง ผมตกพี่หนิง
บ่มักนิสัยซุ่มนี่
ผมเจ้าตกไอ้ ผมเจ้าตก
เอา ก้มหาละบาดนี่เอา แม่นก้มหาหยังเนาะบาดนี่ เอาเกียร์พร้อมไว้บาดนี่เอา
เจ้าเคลียร์หาหยังไง
เอาจ้อยว่าผมข่อยตกว่าซั่น
ภาคเหยียบยางไม่ มันบ่แม่นตกลงพื้น
ได้ล่ะ
ตกแต่แสะอยู่รอตานั่นน่ะ
ส่งผมตกเข้ามาสันได้เย็นนี่
โอ้นี่ว่ะ
เออ
โอ้ย สายลูกลั่งเอ้ย
มันหยังอะสายลาดยาง
มันบ่แม่นทรงผมตก
มันหยังซั่นน่ะ
ติ๊ก
คือว้าย โอ้ยเบิ่งปากผมละเตือยออกปานติ๊กอีหลี
หาผ้ามามัดหัวบางเลยคือสิคืออยู่ในหนังศิลามณีตะกี้แต่ว่า
เจ้ากาวิน
พูดล่ะ มันบ่แม่นดอกติ๊กหยังมันสิตายหิบแท้
ติ๊กหนิ่งหน่อง
บ่มีดอกเขามีแต่ติ๊กซิโร่
นั่นเขานี่เล่าเว้ย
บ่คือขึ้นยังไงหมู่เพิ่น
อิจฉาเขา
บ่อิจฉาดอก
มันอยากได้คือเขา
บ่อยากได้ดอกแนว
เดี๋ยวเบิ่งเที่ยไหน
บ่ข่อยเอาลงแล้วบ่มีบนเบิ่งดอกถ้าเจ้ายังไปไกลได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่ละมันบ่ไปฮอด8 ริ้วหรอก
ถ้าเราขึ้นหั่นโอ้ย เอา เสียแท่งโพดปานนั้นมันยังบ่ขึ้นเบิ่ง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 สิหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาดหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมันจะทางไหนก็รอด เขียวว่าเป็นเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ร้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาเวทีมาสโลกีตาร์อยู่โอ้โห มือคีย์บอร์ดก็อุ้มมาสโล
โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบมันสิหอบมาไว้แล้วมันหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หม่องเก่ามันน่ะนะโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม้กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียย้อนลงไปก็ยากกันให้ลองมึง
เฮ้ยเพิ่นบ่เอาดอกของเจ้า7 มื้อแล้วบ่ซัก
บ่หาบอกเลยทุย
จักมื้อสั่น
12 มื้อ
ผู้ล่ะ